คือ อันเนี้ย เห็นแค่นี้แปลได้ไหม เห็นแค่นี้มันแปลไม่ได้หรอกนะแล้วนักแปลเนี่ยตอนนั้นเนี่ย ไอ้สองประโยคเนี้ยมันทำให้ผมขึ้นบัญชีดำนักแปลคนนี้ไอ้ตรงเนี้ยน้องแปลโดยน้องดูศัพท์แล้วน้องแปลเลยไอ้ battle war อะไรเงี้ย อะไรเนี่ยคำนวณต้นทุนของการเผชิญหน้าก่อนเร่งรุดเข้าสู่สงครามอะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ยพอดูรูปมันเกี่ยวอะไรกับสงครามมันไม่มีสงครามใครทำสงครามกันนะแล้วมันอ่านเข้าใจไหมเนี่ยมันไม่รู้เรื่อง มันต้องดูบริบททั้งหมด อ่ะให้เราดูก่อนก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวจะได้แปลกันอันนี้ก็คือบริบท ไอ้สองประโยคเมื่อกี้ที่ผมยกมาก็คือไอ้ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเห็นไหมฮะตอนที่เปิดกับปิดไอ้ตอนที่เขานั่งคิดเนี่ยก็คือว่าไอ้ มันไอ้การที่จะใช้รังสีบำบัดเนี่ยมันสายเกินไปแล้วแต่ตำแหน่งเนื้อร้ายที่อยู่เนี่ยมันก็ผ่าตัดยาก แล้วเขาก็เดินไปบอกเนี่ยไอ้การผ่าตัดเนี่ยมันเสี่ยงสูงแต่ผมคิดว่า เป็นโอกาสดีที่สุดที่จะช่วยให้คุณรอดชีวิตนะไอ้คนไข้ก็ตอบว่า let's do it ผ่าเลยครับ ไอ้เวลายากอย่างเงี้ย let's do it อย่างเงี้ยผ่าเลยครับผ่าเลยหมอประมาณนี้นะ คือ เราลองแปลกันก่อน I calculate the cost แปลเฉพาะไอ้ตรงสี่เหลี่ยมอะ เนี่ยแปลกันก่อน คือไอ้วิธีคิดตรงเนี้ยก็คือว่าเราอย่าไปยึดติดกับศัพท์ใช่ป่ะเพราะถ้าไปเรา calculate the cost of confrontation เนี่ยเราไปแกะมันมาตรงๆเงี้ยมันแกะไม่ออก ใช่ไหมนี่ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราอ่านไปที่ความคิดของเขาเนี่ยก็คือว่าก่อนที่คุณจะไปลงมือผ่าตัดเนี่ยคุณต้องประเมินผลเสียที่ อาจตามมา เพราะว่าผ่าตัดเนี่ยแล้วเนื้อร้ายมันอยู่บริเวณที่มันผ่ายากด้วย นะแต่จะไปใช้ไอ้การบำบัดด้วยรังสีเนี่ยมันก็สายเกินไปแล้วเพราะว่ามันลุกลามมาแล้วเข้าใจว่าคนไข้น่าจะเป็นมะเร็ง ใช่ไหมเราก็แปลไปตามความรู้สึกนึกคิดก็คือประเมินผลเสียที่อาจตามมา เพราะไอ้ผลเสียครั้งเนี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้มันก็เลยใช้คำในที่แสดงความไม่แน่ใจก็คือคำว่าอาจ ผลเสียที่อาจตามมาอันนี้ก็จะทำให้ปัญหา ทำให้ภาษาที่เราแปลออกมาเนี่ยกระชับส่วนไอ้ท่อนท้ายเนี่ย before you rush into battle เนี่ย มันก็คือก่อนแก้ปัญหาโดยไม่รีรอก่อนรีบแก้ปัญหาแต่ก่อนรีบแก้ปัญหามันเป็นภาษาไทยที่มันไม่สละสลวยแล้วมันดูไม่ซุนวูมันดูเป็นภาษาธรรมดาเกินไปนึกออกไหมประเมินผลเสียที่อาจตามมาก่อนรีบแก้ปัญหาอย่างเงี้ยมันแบบ มันไม่ไหวอะมันใช้ไม่ได้ เราก็ปรับนะ แต่อันนี้ผมแก้เยอะเพราะว่านักแปลแปลมาผิด เพราะว่าเขาไปยึดติดศัพท์ ส่วนไอ้ประโยคที่สองเนี่ยเราดูรูปเมื่อกี้เราก็เห็นแล้วว่าหมอเนี่ยเป็นคนเดินไปบอกคนไข้เอง คือคนไข้ไม่ได้มาถาม แต่หมอเนี่ยนั่งคิดอยู่ พอคิดเสร็จเนี่ยแล้วก็เดินไปบอก คือไอ้การ์ตูนช่องเนี่ยปกติมันมักจะ4ช่องจบ ไอ้นี่คนวาดภาพเก่งเหมือนกันนะ มันเดินเรื่องแค่2ช่อง ฉับๆจบเลย เพราะว่าเขาต้องการให้มันเดินเรื่องเร็วนะไอ้ commit yourself to war ตรงเนี้ยมันก็คือแก้ปัญหาอีกทีหนึ่งแหละ แต่ว่าเป็นคนที่ commit yourself ก็คือเสนอตัว ก็คือเป็นคนบอกว่าจะเป็นคนทำเองนะทีนี้ไอ้เราปรับเนี่ยจากไอ้แก้เนี่ยมันมีแก้สองแก้เนี่ย มันจะดูไม่ดีสำหรับภาษาไทย ก็เลยเอามาใช้ไอ้ฝ่าฟันหรือฟันฝ่าเนี่ยตรงเนี้ยแล้วภาษาอังกฤษไม่มีคำว่าตรงๆด้วยนะ แต่เราต้องใส่เข้ามา เพื่อให้เห็นภาพว่าไอ้การกระทำครั้งนี้มันมีความเสี่ยง มีความยากลำบาก เข้าใจไหม คือการถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดคืออย่างนี้ นะก่อนเสนอตัวเข้าฝ่าฟันปัญหาตรงๆ ต้องแน่ใจว่านี่เป็นเพียงทางเลือกเดียว คือไอ้ท่อนท้ายเนี่ยเป็นท่อนที่ แปลง่ายที่สุด แล้วตอนนั้นนักแปลที่แปลเนี่ยเขาแปลไม่ผิด แต่ว่าปรับคำให้มันสละสลวยขึ้น นะคือคนอเมริกันเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจทำไมไม่เขียนเหมือนไอ้วลีสุดท้าย เขียนให้มันง่ายๆอ่ะ You must make sure it is the only option ต้องแน่ใจว่าเป็นเพียงทางเลือกเดียว เนี่ยเขียนให้มันชัดๆแบบนี้ แต่ชีวิตจริงเราจะเจอแบบเนี้ยภาษาอเมริกันแบบประหลาดประหลาดอ่ะแบบอ่านศัพท์แล้วไม่รู้เรื่องต้องอ่านความรู้สึกนึกคิด